ดูบรรยากาศตลาดนัดยามเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้านี้งามๆเลยวันนี้หญิงแม่มาด้วยมาช่วยขายต้นไม้ สวยๆเลยวันนี้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะ ยามมาเช้าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ดอกไม้ดอกงามบานสะพรั่งสวยเลย เออปุ่นนะเบิ่งไปหอดปุ่นเด้อพี่น้องสวยๆเลย ตลาดนัดวันอาทิตย์ตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลย ฝนเริ่มมาแล้วจับจ่ายใช้สอยกันแล้วจ้า สีประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยไม้ป่าสวยๆเลย นี่มีหลากหลายสายพันธุ์ นี่มาดูของลุงพีชสุด ยังฮิตไม่หยุดคือดอกชายชนบอนสีชายชนก็ยังสวยเหมือนเดิมสวยคือเก่าสวยบ่เศร้า พี่น้องสีแดงจ้ายใบต้นหน่อยต้นใหญ่ แบบราคาแบบบ้านๆกันเองเลยมีหลากหลายสายพันธุ์เลยจ้า โอ้ยเหมือนที่พาทัวร์ตลาดนัดตอนตี 5:30แต่กาแฟก็มีด้วยจ้ะกาแฟตอนเช้าเนี่ย ยายบุ๋มไปชงสั่งกาแฟแล้วเนี่ยได้ละแก้วหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสักพักสิไปเอา อันนี้ก็สิเป็นผักแล้วจ้ะความยาวก็สิเป็นประมาณนี้เลย คนเริ่มมากันแล้วจ้ะเกือบ6 โมงแล้วจ้ะตี 5กว่า ก็สิประมาณนี้เลย ดอกไม้ก็สิมีความสดชื่นประมาณนี้
อืม
กินกาแฟไปก่อนใช่ไหม
ใช่กินกาแฟไปก่อนสิ
หน้าตาแม่ค้า
เพราะว่ามันต้อง5 นาที
โอเค กาแฟก่อน อันนี้ก็จะเป็นทางด้านกระบองเพชรจ้ะ มีหลากหลายเลย กินกาแฟเดินชมตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลย คนก็จะเริ่มมาจับจ่ายสายชอยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ จะมีเห็ดหมูเห็ดเป็ดไก่มีครบเลย นี่พามาชมผักบ้านๆผักคุณยาย นี่ประมาณนี้เลย นี่มีกล้วย นี่หน้าตาไหมคะ สวยที่สุดในตลาดจะมีคนนี้นะคะ นี่คนนี้เลย ผักก็ผักอร่อยอร่อย หัวปีก็แซ่บแซ่บ ใช่ใช่เป็นแอดมินแล้วค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะ พามาชมผักบ้านๆเลยนะคะ นี่รายได้พิเศษยาย ไม่ต้องไปรออะไรเลย ได้เห็นเห็น ทางนั้นก็จะเป็นพืชผักยามเช้าโน่นมีกล้วยไม้มีหลากหลายแบบเยอะแยะไปเบิดเลย นี่เลยนี่เลยพามาชมกล้วยไม้ก็จะมีป้ากัดสวยๆกล้วยไม้งามๆเลยนะคะ สดชื่นยามเช้าตอนตี 5:30นะคะ จะ6 โมงแล้วประมาณนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นพริกแคะ
เป็นต้นไม้เนี่ยสวยสวยเกินต้านทุ่กทีเลยนะ
อา ดมะเขือเทศแคะแม หน่วย โอ้ย
จริงๆนะเธอร้านเธอสวยเกินต้านแต่ปัจจัยไม่อยากจะมีเลย
ของปลอมค่ะของปลอมไม่ใช่ของจริง
มาทีไรนะอยากแบบนี้
สวยเหมือนเจ้าของเลย ต้นไม้น่ะ อันนี้ก็จะพริกนะคะ พริก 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 พริกเด้อ บ่แม่นของเล่น มึงดู มึงดู หน่วยแต่หน่วยกลมๆ น่ะ มึงดู มึงดูพี่น้อง บักพริกอีหยังแนวเนี่ย โอ้ย สวยแท้ สวยแท้ สวยแท้
เห็นแต่ละตัวใจ
สวย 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 โอ้ เบิ่งยายเพิ่นเห็นดอกไม้งามเพิ่น โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ มาชมความสวยคือกันนะพี่น้อง ประมาณนี้เลย